ห้าห้านี่ห้าห้า
ไหนเช็คฟันสิไหนห้าสิ อืม อืม อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวโทรหากันเก่งๆกัน
<laughs> เป็นไงครับ โอ้ให้แม่ด้วยขอบคุณค่ะ อ้าวมือเลย อืม อืม อืมอืมอืม ใส่คืนด้วยอะ ทำท่า โอ้โหขยับเก่งเลยแม่ โอ้ โห หน้า
อร่อย
อร่อย อร่อยด้วย
เก่งไหม อ่ะอ่ะ
กระต่ายร้องไงครับ
อ้าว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  ตากระต่ายร้องยังไง
ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว
อ่าแม่
จริงเลยว่าไงครับ ว่าไงครับลูก เอากระเป๋าพี่เขาไปไหนลูก อ้าว
ทาเลยทาก่อนทาให้เรียบร้อย ไหนยุงกัดตรงไหน อืม ยุงกัดตรงตาเลยเหรอ เอาที่เท้าด้วย เอาทา โอ้ทำคิ้วขมวดอีกโอ้ โอ้ ใบไม้หนูใส่รองเท้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ไม่
เอาไม้โอเคใบไม้ อืม เอาทาทา โอ้ทาให้คุณพ่อด้วยทาที่มือให้คุณพ่อ เก่งครับ
ยันเลย
อืม มดกัดไหม โอ้เต็มมือแล้วพอแล้วลูก
พ่อดูดิ
จอย
ยอย
อืม
ยอย
จอย ไปตามตรงนู้น
ยอย
จอย เดินไปหาสิวิ่งไปหรือวิ่งไปตามจอย จอย
โอ้โหไหลเยอะอือหือ อือหือ
อืม อืม
อือหือ
เข้าไป อ้ำ อุ้ย อันนี้มันมีเม็ดมีเม็ดไม่เอา เอาอันนี้อันนี้อันนี้นี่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  เม็ดไม่มี
อยากเล่นมันดิ
อืม เรื่องแกล้งขอให้บอก หึ
เต็มตัว อืมจ้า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 เนี่ย ทำดีๆสิ